ยามาฮ่าแกรนด์ฟิลาโนไฮบริดคอนเนคเต็ดขับสบายออกง่ายที่ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ ไม่ต้องดาวน์แถมเงิน 10,000 บาท รับเต็มๆ ไม่มีหัก โปรช่วยผ่อนไม่ต้องค้ำ พิเศษสุด 1-30 พฤศจิกายนนี้ รับฟรีน้ำมันเต็มถัง หมวกกันน็อก 2 ใบเสื้อแจ็คเก็ต 2 ตัว อุปกรณ์ทำความสะอาดรถและอื่นๆ อีกมากมาย ออกรถกับตัวแทนจำหน่ายยามาฮ่าโดยตรงที่ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ ศูนย์บริการพร้อมช่างทุกสาขา ศูนย์บริการยอดเยี่ยมชนะเลิศระดับประเทศ รับประกันครบถ้วน 5 ปี หรือ 50,000 กิโลเมตร จัดกับทางร้านหรือไฟแนนซ์ก็ได้ สะดวกสบาย 16 สาขาทั่วเพชรบูรณ์ สนใจสอบถามเพิ่มเติม 056 701 777 วันที่ 23 พฤศจิกายน 2566 ที่หอประชุม 50 ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ พลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรี เป็นประธานเปิดงานครบรอบ 50 ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ Think Global World Local 50 ปีพัฒนาท้องถิ่นสู่สากล มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปรีชาศรีเรืองฤทธิ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์กล่าวรายงาน พร้อมด้วยนายชัชวาลเบญจสิริวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ หัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารอาจารย์เจ้าหน้าที่ และนักศึกษาเข้าร่วม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปรีชาศรีเรืองฤทธิ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์กล่าวว่า มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ครบ 50 ปี ในวันที่ 29 กันยายน 2566 จึงได้กำหนดจัดงานครบรอบ 50 ปี โดยใช้ชื่องานว่า Think Global World Local พัฒนาท้องถิ่นสู่สากล มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ ระหว่างวันที่ 22 ถึง 26 พฤศจิกายน 2566 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรำลึกถึงการก่อตั้ง และการพัฒนาจากวิทยาลัยครู สู่สถาบันราชภัฏและมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ในปัจจุบัน เพื่อประชาสัมพันธ์การดำเนินงานด้านการจัดการเรียนการสอน ผลงานการวิจัย การถ่ายทอดเทคโนโลยีและการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัย และเพื่อเป็นการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ ระหว่างมหาวิทยาลัยกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายอื่น ๆ ทั้งนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ก่อตั้งจากวิทยาลัยครูเมื่อปี 2516 ถึง 2535 สู่การเป็นสถาบันราชภัฏระหว่างปี 2535 ถึง 2547 และการเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ตั้งแต่ปี 2547 จนถึงปัจจุบัน โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์มีการพัฒนาหลักสูตรระยะสั้น และมาตรฐานฝีมือแรงงาน ให้สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น ตอบโจทย์การพัฒนาประเทศ และมุ่งสู่มาตรฐานสากล มีการพัฒนานักศึกษาทั้งวิชาการ วิชาชีพ ทุกหลักสูตร มีการเรียนรู้ในรูปแบบวิศวกรสังคม เป็นนกลไกการพัฒนา Soft Skill ควบคู่กับการพัฒนาคุณลักษณะของนักศึกษา ให้มีคุณลักษณะ 4 ประการ ให้บัณฑิตสามารถเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง และพัฒนาชุมชนท้องถิ่น ตลอดจนมีการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตของคนทุกช่วงวัย มีกิจกรรมการเสริมสร้างสมรรถนะและทักษะเพื่อการพัฒนากระบวนการผลิตครู ตลอดจนการนำนวัตกรรมการศึกษามาพัฒนาเพื่อตอบโจทย์การศึกษาของพื้นที่ สอดคล้องกับความต้องการบุคลากรครูของท้องถิ่นและประเทศ โดยมีโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการตั้งแต่ปี 2559 ถึง 2566 กว่า 260 โรงเรียน นอกจากนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ยังมีส่วนร่วมเข้าไปพัฒนาพื้นที่ในเขตบริการของมหาวิทยาลัย ทั้งในจังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดพิจิตร โดยมีพื้นที่กว่า 652 หมู่บ้าน 23 อำเภอ ครอบคลุมทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อมและการศึกษา พร้อมพัฒนาท้องถิ่นให้ทันโลกในยุคดิจิทัล มุ่งสู่การใช้ชีวิตแบบพลเมืองดิจิทัล Smart Living